คุณกำลังฟัง TipRati พอดแคสต์ แรงบันดาลใจหาได้จากการพูดคุย เคยมีบ้างไหมที่เราเกิดท้อขึ้นมาโดยที่เราก็รู้ต้นเหตุ หรือร้ายกว่านั้นคือเราอาจจะหาต้นเหตุไม่เจอด้วยซ้ำ แต่คือฉันท้อไง ท้อแท้ไม่มีกำลังใจ ไม่มีพลังงานร่างกายจะไปต่อสู้กับอะไรเลย อยากให้วันนี้มันพ้นไปเร็วๆ อยากไปไหนไกลๆ ไม่ต้องให้ใครหาเราเจอ หรืออยากหลับไปยาวๆ ตื่นมาแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนสมองเราสามารถรีเซ็ตตัวเองได้ใหม่ดังดีดนิ้ว รู้สึกว่าชีวิตเรามันช่างยากเหลือเกินใช่ไหมคะ คนเราต่างต้องพบเจอความยากในชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน ลองนึกย้อนกลับไปสำรวจอดีตของตัวเองดูเล่นๆค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกับความยากอะไรบ้าง แล้วเราผ่านมันมาได้ยังไง ใครเป็นคนที่ช่วยดึงสติเรา หรือว่าเราเป็นคนที่ดึงสติตัวเอง ความยากมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ลองดูว่ามีอะไรที่ฟังแล้วตรงกับคุณบ้างไหมนะคะ เรียนวิชาที่โคตรเกลียด โคตรไม่ชอบ แต่ก็ต้องฝืนเรียนมันไปให้จบๆ ทำงานที่โคตรจะกดดันเลย เหมือนมีเงาใหญ่ๆมากดทับ และบีบบังคับว่า แกจะต้องทำให้ได้ และต้องทำให้สำเร็จด้วย ต้องทำในสิ่งที่ไม่ถนัด และถึงแม้มันจะยาก เราก็ไม่มีสิทธิ์ถอย ยังไงก็ต้องทำ เจอมนุษย์ทำตัวยากๆ เอาแต่ใจ พูดจาไม่น่าฟัง แถมไม่มีความแน่นอนในตัวเอง แต่ตัวเองดันมาถามหาความแน่นอนจากคนอื่น เจอคำติเตียนด่าทอทั้งต่อหน้าและนินทาลับหลัง โอ้ยยิ่งลับหลังนี่นะคะ แล้วเรามารู้ทีหลังอีก อย่างเจ็บเลยเนาะ นะคะ และสารพัดความยากตั้งแต่เรื่องใหญ่ไปจนถึงเรื่องเล็ก เมื่อคุณเจอความยาก คุณทำยังไงกันคะ และนี่คือสิ่งที่ทิพย์ทำเพื่อตอบโต้ความยากที่ทิพย์ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้เนาะ มีหลายๆเรื่องด้วยกัน เดี๋ยวลองค่อยๆฟังกันไปดูนะคะ เอาเรื่องแรกก่อนเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียน เวลาที่เราเรียนวิชาไหนยากๆ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบรู้สึกอยากให้มันพ้นๆไปสักทีเนาะ เราลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ ให้เพื่อนช่วย จะช่วยติว ช่วยอธิบายให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่าย พยายามท่องจำเพื่อให้แค่สอบผ่าน หรือแม้แต่ลอกข้อสอบเพื่อน คือที่พยายามทำทั้งหมดให้มันผ่านไปอะค่ะ ยอมรับว่ากัดฟันหนักมาก แต่ก็อดทนให้มันจบวิชานั้นไป แล้วก็ไปหาความสุขกับวิชาอื่นแทน นี่คือเรื่องของการเรียนเนาะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการทำงานแล้วค่ะ มันจะต้องมีวันที่เราเจองานที่กดดันบ้างแหละ งานอะไรที่กดดัน เราลองหันมาถามตัวเองก่อนว่า มันกดดันด้วยเรื่องอะไรกันเนาะ คนที่เรารู้สึกว่าเขากดดันเรา เขากำลังต้องการอะไร หรือว่าเขาอยากจะเห็นอะไรกันแน่ ถ้าเป็นทิปนะ ทิปเอาเนื้องานเข้าสู้ไปเลยค่ะ และพยายามตั้งสติเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่า เนี่ยมันคือความท้าทาย เราทำลงไปแล้วได้อะไรกลับมาบ้าง ประสบการณ์ใช่ไหม connection ใหม่ๆใช่ไหม หรืออีกมุมนึงก็คือคนสั่งการเขากำลังท้าทายเราอยู่ว่า แกจะทำได้ไหม ถ้าแกทำได้มันก็ผลงานแกไง แต่ถ้าแกทำไม่ได้ก็เปล่าประโยชน์ จ้างคนอื่นก็ได้ ข้อนี้ที่อยากให้กำลังใจทุกคนที่ลุยงานอยู่นะคะว่าพยายามสร้างคุณค่าในตัวเองให้มากเข้าไว้นะคะ มันจะจำเป็นต่อวิถีการทำงานจริงๆเนาะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมาทำอะไรที่เราไม่ถนัด การทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดเนี่ย ไหนๆเราก็จะได้ลองละ ถือโอกาสลองฝีมือและทดสอบพลังสมองของเราสักตั้งดูค่ะว่าเราทำได้จริงไหม ส่วนตัวทิพย์จะมีโอกาสในการลองเรื่องเดิมประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง คือถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็จะไม่มีครั้งที่สาม หรือมากสุดๆเลยก็คือนับสามค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม จะไม่มีครั้งที่สี่ละ อันนี้คือที่สุดละนะคะสำหรับทิพย์ แล้วเมื่อมันมีครั้งที่สี่เกิดขึ้นทิพย์ทำยังไง ทิพย์ยกโอกาสนั้นให้คนที่เหมาะสมกว่าไปเลยค่ะ ดีกว่าเราต้องมานั่งฝืนทำแล้วผลที่ออกมาก็คือมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการปฏิเสธให้เป็นด้วยนะคะ คือถ้าเราไม่เลือกปฏิเสธดูบ้าง คนที่เหนื่อยก็จะเป็นเราเองอยู่ดี เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการเจอมนุษย์ทำตัวยากค่ะ จริงๆมนุษย์ทำตัวยากมันก็มีอยู่ทั่วไปแหละ แต่บางครั้งนะคะ เราต้องดูว่าเราอ่ะจะมีสิทธิ์เจอแจ็คพอตวันไหน และจะเจอมนุษย์ยากประเภทไหน บางวันเราอาจจะเจอคนที่พูดมาก บางวันเจอคนขี้บ่น บางวันเจอคนขยันชี้นิ้วสั่ง พูดจาก็ไม่รู้เรื่อง บางคนเจอหนักเลยค่ะ ไปเจอคนที่บอกอะไรแล้วก็ไม่ฟัง ก็ไม่รู้จะถามทำไมเหมือนกันเนาะ บอกไปก็ไม่ฟังนะคะ หยาบคายก็มี บางคนนี่โอ้โห หนักสุดเลย เจอทั้งหยาบคาย เจอทั้งไร้มารยาท หรือแม้แต่การคะยั้นคะยอเอาอะไรบางอย่างจากเราอะแต่ตัวเองกลับไม่มีความแน่นอนในการโต้ตอบหรือตอบแทนเรากลับมา เวลาทิพย์เจอทิพย์ทำยังไงรู้ไหม สิ่งที่ทิพย์ทำคือ นิ่งให้สุดค่ะ เพื่อให้เขายุติพฤติกรรมนั้นไปเอง หรือฟังฟังมาแล้วก็อ่ะเททิ้งไปให้หมด หนักสุดก็คงทำเป็นหูทนลมไปเลย แต่ทั้งนี้คือทิพย์อยากให้คิดก่อนนิดนึงนะคะ ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเป็นใคร เพื่อที่จะได้ตอบโต้อย่างสมเหตุสมผล และไม่กลายเป็นผลเสียต่อตัวเราในอนาคตด้วย อีกเรื่องนึงที่ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครชอบเลยสักคนนึง มั่นใจได้ เรื่องของการเจอคนที่เขามาด่าหรือว่าการนินทาไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือลับหลัง แน่นอนว่าไม่มีใครบนโลกนี้ไม่ถูกนินทานะคะ เพียงแต่ว่าเราจะรู้ไหมว่าใครนินทาเราเรื่องไหน แล้วเรื่องที่เขานินทามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า รวมถึงการด่าต่อว่าติเตียนให้บุคคลที่สามฟัง หรือแม้แต่การกระทำซึ่งซึ่งหน้า หลายๆคนอาจจะหัวร้อนค่ะ อันนี้ทิพย์มั่นใจได้ หรือบางคนอาจจะคิดไม่ออกว่า เออ จะทำยังไงดีเนาะ หรือหนักกว่านั้นก็อยากจะระเบิดออกไปให้รู้เรื่องไปเลยจะได้จบๆ ไม่ต้องติดค้างกัน ที่อยากให้กลับมาลองคิดดูใหม่อีกทีค่ะ โลกของความเป็นจริงเราอาจจะทำอย่างที่ใจนึกไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะด้วยสถานการณ์บังคับ หรือหน้าที่การงานมันค้ำคออยู่ หรือภาพลักษณ์ใดๆของเราอ่ะมันเป็นตัวกำหนด ดังนั้นสิ่งที่พอจะทำได้ก็คือต้องฟังอย่างมีสติ ฟังแล้วคิดตามว่า เราไม่ดีอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะปรับได้บ้าง แล้วเราก็พัฒนาตัวเองต่อไป ให้ผลงานและคุณค่าในตัวเรามันกลบทุกความคิดทุกความรู้สึกติดลบ คนบางคนกับเรื่องบางเรื่อง ถ้าเราเอาตัวเราไปคลุกคลีด้วย ก็อาจจะยิ่งทำให้จิตใจเราแย่ตามไปด้วย ถูกไหมคะ บางคนอาจจะหนักหน่อย อาจจะร้องไห้ คิดมาก เมื่อรู้ว่ามีคนต่อว่าเรา ซึ่ง เอาจริงๆนะ ที่เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ดูเหมือนเป็นคนอ่อนไหวง่าย แต่จริงๆแล้วนี่คือน้ำตาที่มันไหลออกมา มันอาจจะเป็นแค่ เพียงความอึดอัดอะค่ะ ที่อยากระบาย ไม่ใช่ความเสียใจใดๆเลย และพอได้สติก็กลับมาสู้ใหม่และพยายามลืมความเลวร้ายที่ประสบมา การลืมเรื่องแย่ๆหรือว่าเรื่องที่ก่อความยากในชีวิตเนี่ย รวมถึงการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น มันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้เพียงข้ามคืนนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะ และการที่เราจะผ่านมันไปให้ได้ มันจะมีปัจจัยร่วม ทั้งตัวเราเองที่ต้องเข้มแข็ง การให้เวลากับสถานการณ์ และการมีที่ปรึกษาสักคนที่ไว้ใจได้และช่วยแนะนำแนวทางให้กับเรา เวลาที่เราเจอเรื่องยากๆ เราจะเห็นแค่มุมของเราไง แต่จริงๆแล้วอาจจะมีมุมมองของอีกคนที่ช่วยเราได้ และเราก็มองเรื่องยากๆเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นจากการลองพลิกความคิดดู แล้วคุณล่ะคะ เจอเรื่องยากๆอะไรกันมาบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ เผื่อความคิดเห็นของใครน่าสนใจ ทิพย์อาจจะหยิบยกเรื่องเหล่านั้นมาพูดคุยกันต่อในทิพย์รตีพอดแคสต์ครั้งต่อไปได้นะคะ แรงบันดาลใจยังหาได้จากการพูดคุยเสมอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ